กลายเป็นเรื่องฮือฮาสุดๆเลยล่ะค่ะ หลังจากที่มีรายงานว่าเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2567 ในประเทศอินเดียค่ะ เกิดเหตุการณ์ชายชราวัย 80 ปีเสียชีวิต และในระหว่างที่รถพยาบาลกำลังนำร่างส่งบ้านนั้น รถเกิดตกหลุมถนน มือของชายชราก็ได้ขยับ และสติรับรู้กลับมาอย่างปาฏิหาริย์ค่ะ ตามรายงานระบุค่ะว่าชายวัย 80 ปีที่แพทย์ระบุว่าเสียชีวิตแล้ว ถูกพาร่างกลับจากเมืองปาเตลาไปยังบ้านของเขาค่ะทว่าระหว่างนั้นรถฉุกเฉินที่บรรทุกร่างของเขาค่ะได้เกิดตกหลุมถนน หลานชายของชายชรา ซึ่งนั่งมาด้วยในรถฉุกเฉินรู้สึกได้ว่ามือของชายชรา มีสัญญาณของคลื่นหัวใจที่กลับมาเต้นอีกครั้ง จึงบอกให้คนขับรถฉุกเฉินแวะโรงพยาบาลที่อยู่ระแวกใกล้เคียงค่ะ และต่อมาแพทย์ที่นั่นก็ได้ตรวจสอบแล้วว่าชายชรายังมีชีวิตอยู่ค่ะ ทั้งนี้ค่ะชายชราคนนี้เป็นผู้ป่วยโรคหัวใจที่เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในเมืองคานาน ซึ่งอาการเขาอยู่ในภาวะวิกฤตค่ะ และครอบครัวก็ทำใจไว้แล้ว ซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะนับว่าเป็นปาฏิหาริย์และตอนนี้ก็หวังเพียงว่าชายชราคนนี้จะฟื้นตัวได้โดยเร็ววันค่ะ